ครับตอนนี้ครับมาดูอีกหนึ่งคู่เมื่อกี้เป็นคู่ใหญ่ไปแล้วฮะตอนนี้เรามาดูคู่จิ้นระดับวัยรุ่นกันดีกว่านะครับมาร์ชแล้วก็ปันปันนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตความสัมพันธ์ของคู่นี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยจะหวานแหววกันขนาดไหนครับ
อืม ค่ะ
อายุนะครับก็เพิ่งจะครบ ยี่สิบสอง ปีนะครับสำหรับนักแสดงวัยใสมาร์ชจุฑาวุฒิครับที่ก็เมื่อไม่นานมานี้ก็มีการฉลองวันเกิดกับแฟนๆ แล้วก็ได้เค้กก้อนโตเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์ครับเจ้าตัวเนี่ยก็เผยว่าปลื้มมากสำหรับงานแฟนมีตติ้งวันนั้นเพราะว่าก็ได้ขึ้นไปร้องเพลงกับแฟนๆด้วยส่วนกับปันปันเองนะครับช่วงนี้ก็ดูสวีทมากขึ้นลงแต่ละรูปเนี่ยก็ต้องมีร้องว้าวกันเลยทีเดียวหลายคนก็เลยยกให้เป็นไอดอลคู่รักพร้อมเปิดอกนะครับกรณีที่เรื่องราวของบทลงโทษของแฟนสาวที่ต้องงดเล่นโซเชียลเนี่ยนานถึงหกเดือนแล้วก็ถูกสั่งพักงานด้วยว่าจะเป็นยังไงครับ
สร้างการแชทนะคะ ประสบการณ์การแชทที่พิ
อืมผมว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่มัน เป็นบทเรียนมากกว่าแล้วน้องเขาก็เก็บไปคิดแล้วก็เหมือนพยายามเอ่อปรับปรุงตัวจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอีกอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าก็ไม่ต้องไปผมก็บอกว่าไม่ต้องไปไปพยายามหาถึงต้นเหตุถึงใครทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยผมว่าจริงๆเหตุการณ์มันมันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วเราก็เป็นฝ่ายที่ผิดอันนี้มันก็เป็นเหมือนบทเรียนครั้งใหญ่ของพวกเราทุกคนที่จะเอ่อทำตัวให้มันอยู่ในกรอบอยู่ในมารยาททางสังคมที่มันดีมากขึ้นครับไม่ถึงขั้นเครียดครับผมว่ามันเป็นเป็นโอกาสที่ น้องเขาก็จะไปหาอะไรทำให้ให้ให้ตัวเองมากขึ้นมากกว่าอะไรเงี้ยพยายามไปทำกิจกรรมที่ตัวเองไม่เคยลองทำมาก่อนแบบไปเรียนทำอาหารไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับผมว่าก็ก็ต้องมีมีมีเนาะมีเนาะแต่ก็ตอนนี้เหมือนทุกคนก็พยายามให้กำลังใจขึ้นมาแล้วน้องเขาก็ตอนนี้โอเคโอเคมากแล้วครับ มีให้กำลังใจกันแล้วก็รับรู้ว่าเออเรามีกลุ่มกลุ่มพี่ๆเขาที่มีความรู้สึกอะไรที่เราแบบเขาไม่มีโอกาสบอกเราตามงานที่เราแบบรีบๆอะไรเงี้ยก็เขาก็เปิดใจอะไรคุยกับเราหมดเลยมีร้องเพลงให้ฟังอ่าแต่ให้เราไปร้องด้วยก็เขินๆอะไรเงี้ยดีใจที่ที่พอเขาร้องเพลงให้เราก็โอ้ยมันแบบทุกคนมันเหมือนร่วมร่วมกันมาก่อนอะไรเงี้ยเราเราร่วมกันร้องให้เราอะไรเงี้ยครับของขวัญจากจากแฟนคลับเราก็มีเค้กครับเค้กแล้วก็กินกินไก่ทอดด้วยกันใช่ครับ
ใครที่ติดตามคู่นี้อยู่ก็เอาใจเชียร์พวกเขาทั้งคู่ด้วยนะคะ อดทนรออีกไม่นานเดี๋ยวก็มีผลงานกลับมาให้ได้ชมกันแล้วละค่ะ
คือเอาจริงๆนะสองคนนี้เขา
หวานรุ่นเล็ก
เขาหน้าตาเหมือนกันจริงๆอะ
ใช่โดยเฉพาะรูปสุดท้ายที่เขาอวยพรวันเกิดกันนี่แหม
ตาสละอิเหมือนกันเลย
เขาว่าหน้าเหมือนกันจะเป็นยังไงนะคะ
เป็นเนื้อคู่กัน
เอ อต้องรอติดตามตอนน้องเขาโตๆกว่านี้เนาะ
เราล่ะ
เออเออไม่เหมือนเลยอะอาจจะใช้ไม่ได้ก็นะ